Google กำไรโต 46% แต่ราคาจะขึ้นตามไหมสวัสดีครับ ผมวินวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับช่วงที่ผ่านมานี่หุ้นสหรัฐตัวหนึ่งนี่มีประเด็นค่อนข้างเยอะครับ ทั้งแง่บวกแง่ลบและมันก็รุนแรงพอๆกันด้วยฮะ ผมกำลังพูดถึงหุ้น Google ครับ วันนี้เลยอยากจะมา wrap up ให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เพราะว่าช่วงปลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวนี่มาเยอะมากครับ เป็นกระแสเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูว่าในแง่พื้นฐานเนี่ยแล้วก็มีคนพูดถึงมันเนี่ยยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นผมบอกก่อนนะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมสรุปมาจากผลประกอบการสรุปมาจากความเห็นของนักวิเคราะห์เขาอีกทีหนึ่งนะฮะเอามาเล่าแบบให้ฟังเข้าใจง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูจากแหล่งที่ผมจะอ้างอิงถึงได้เลยนะ จะได้ดูตัวข้อมูลจริงๆเลย แต่ตรงเนี้ยผมมาเล่าให้ฟังแบบชิวๆแล้วกันนะครับ วันนี้ฮะผมจะมีเรื่องราวน่าสนใจครับเกี่ยวกับ Alphabet ฮะหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อ Google ครับ เพราะว่า Google เนี่ยเขาเพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาสแรกครับปี 2025 ซึ่งมันดีกว่าคาดหมายนะดีกว่านักวิเคราะห์ แต่ก็มีคำเตือนจากนักวิเคราะห์ชื่อดังคนหนึ่งครับบอกว่า Google เนี่ยอาจจะกำลังเดินตามรอย eBay ครับซึ่ง eBay ก็เคยยิ่งใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าพลาดขบวนตอนหลังหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักก็คือเป็นอีคอมเมิร์ซที่โด่งดังแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆแต่หลังๆเนี่ยปรากฏว่าพลาดท่าครับก็กลายเป็นบริษัททั่วๆไปนะครับวันนี้เนี่ย ผมก็เลยอยากจะมาชวนวิเคราะห์กันครับว่า Google เนี่ยมันยังเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการเทคโนโลยีหรือเปล่าแล้วอนาคตของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงครับก่อนอื่นในส่วนแรกเนี่ยผมจะพามาดูตัวผลประกอบการ Q1 2025 นะครับว่า Google เนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่ไหมตรงนี้เนี่ยถือเป็นข่าวดีครับเพราะว่า Alphabet เนี่ยรายงานรายได้รวมในไตรมาสแรกนะครับอยู่ที่ 90.23 พันล้านดอลลาร์ครับซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเอาไว้นะที่ 89.12 พันล้านดอลลาร์แล้วก็กำไรต่อหุ้นหรือว่า EPS นะครับอยู่ที่ 2.81 ดอลลาร์ซึ่งสูงกว่าคาดการไว้ที่ 2.01 ดอลลาร์กำไรสุทธิทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้น 46% เทียบกับปีก่อนครับเป็น 34.54 พันล้านดอลลาร์โดยส่วนหนึ่งครับมาจากกำไรที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงจากการลงทุนในหุ้นในมูลค่า 8,000 ล้านดอลลาร์ครับทีนี้มาลองดูส่วนแบ่งรายได้ของธุรกิจ Google บ้างนะว่ามีอะไรบ้างครับอันดับแรกเนี่ย Google Search ครับก็คือโฆษณานะครับรายได้จากโฆษณารวมอยู่ที่ 66.89 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 8.5% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับโดยเฉพาะ Search and Other นะครับโต 9.8% เป็น 50.7 พันล้านดอลลาร์ครับส่วนต่อมาคือส่วน YouTube ครับรายได้อยู่ที่ 8.93 พันล้านดอลลาร์แม้จะต่ำกว่าคาดไว้นะครับ 8.97 พันล้านดอลลาร์แต่ก็ยังคงเติบโตได้ดีครับสังเกตนะว่ารายได้ส่วนหลักถ้าเทียบกับตัวเลขเนี่ยจะอยู่ที่ Google Search นะครับประมาณ 70-80% เลยแปลว่ารายได้หลักของเขาเนี่ยก็ยังคงมาจาก Search Engine อยู่นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเรื่องของ Cloud ครับ Google Cloud รายได้ไตรมาสล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 12.26 พันล้านดอลลาร์ครับ โต 28%เมื่อเทียบกับปีก่อน แม้จะต่ำกว่าคาดไว้ที่ 12.27 พันล้านดอลลาร์ แต่ว่าปรากฏว่า Margin หรือว่าตัวกำไรครับ ขยับเพิ่มขึ้นจาก 9.4%เป็น 17.8%นะครับ เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ จาก 9%ถึงเกือบ 18%แปลว่าคลาวด์ของเขาเนี่ยกำไรดีขึ้นนะครับ ส่วน Other Bets ก็คือรายได้กลุ่มนี้เนี่ยลดลง 9%เทียบกับปีก่อนครับ เหลือ 450 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ขาดทุนเพิ่มเป็น 1.23 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัว Waymo ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน Other Bets ของเขานะครับ มีการขยายบริการแท็กซี่ไร้คนขับเพิ่มเป็น 250,000 เที่ยวต่อสัปดาห์ในหลายเมืองครับ เช่นซานฟรานซิสโก ลอสแองเจลิส ฟีนิกซ์ แล้วก็ออสตินครับ ต้องบอกก่อนว่า Other Bets เนี่ยก็คือธุรกิจอื่นๆที่ Google ลงทุนครับ เอาเงิน Free Cash Flow อย่างเงี้ยมาลงทุนเพิ่มเติมซื้อธุรกิจสร้างธุรกิจใหม่ อย่างเช่นตัว Waymo ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เผื่อว่าธุรกิจไหนที่มันรุ่งเนี่ยก็อาจจะเติบโตเป็นรายได้หลักได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ คือส่วนของ Other Bets นะครับ นอกจากนี้เนี่ย Alphabet เนี่ยเขายังประกาศแผนลงทุนแล้วก็การคืนทุนผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ โดยคาดการณ์ว่าการลงทุน CapEx เนี่ยทั้งปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 75 พันล้านดอลลาร์ครับ และตัวบอร์ดเนี่ยเขาก็อนุมัติการซื้อหุ้นคืนนะครับเพิ่มอีก 70 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งก็สะท้อนความมั่นใจในธุรกิจระยะยาว แล้วก็การคืนผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ย ส่วนแรกเนี่ยประกาศแล้วก็ดูจากสไลด์ของ รายไตรมาสเนี่ยถือว่าดีทุกๆอย่างเลยครับ ดีทุกอย่างเลยแม้ว่าคลาวด์มันจะโตต่ำคาดเนี่ยแต่ว่ากำไรมันดีขึ้นมากๆครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เฉพาะ Search Engine เนี่ยก็โตสูงกว่าคาด ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับในมุมของผู้ถือหุ้นหรือมุมของ Fundamental อ่ะถือว่าแบบติ๊กผ่านได้เลยครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่ Google ประกาศได้ไม่นานครับเขาก็มีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งที่ได้วิเคราะห์ Google ครับแล้วก็เป็นแง่ลบแบบตรงข้ามกับผลประกอบการเลยครับเขาบอกว่า Google เนี่ยกำลังเดินตามรอย eBay อยู่หรือเปล่า คือหมายความว่า Google เนี่ยสุดท้ายมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ตะวันตกดินหรือเปล่า เหมือน eBay ช่วงที่ผ่านมาแบบนี้ครับ โดยถึงแม้ผลประกอบการจะดูดีนะครับ แต่ก็มีคำเตือนจากนักวิเคราะห์ชื่อดัง ซึ่งชื่อว่าจีนมันสเตอร์อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ซึ่งก็มาจาก Deep Water Asset Management ครับเขาเปรียบเทียบ Google ในวันนี้กับ eBay ในอดีตนะ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เคยเป็นเจ้าตลาด e-commerce แต่ว่าไม่สามารถปรับตัวได้ทันกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะครับ จนเสียความเป็นผู้นำให้กับ Amazon ที่มาพร้อมกับโมเดลใหม่ที่ง่ายกว่าเร็วกว่า แล้วก็ตอบโจทย์มากกว่าครับ Munster ครับชี้ว่า Google เนี่ย อาจจะกำลังเผชิญจุดเปลี่ยนสำคัญของบริษัทครับ โดยเฉพาะในยุคที่ AI เนี่ยกำลังเปลี่ยนวิธีการค้นหาข้อมูลอย่างมีนัยสำคัญครับ เขาเตือนว่าแม้ว่า Google เนี่ยจะยังมีฐานผู้ใช้มหาศาลกว่า 1.5 พันล้านคนทั่วโลกนะ แล้วก็เพิ่งเปิดฟีเจอร์ใหม่อย่าง AI Overviews นะครับ ที่ผสมผสานการค้นหาแบบเดิม แล้วก็การสรุปผลด้วย AI นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ Google กำลังทำเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะยังไม่เพียงพอนะ เขาชี้ว่าผลการค้นหาของ Google ที่เป็นการรวมกันระหว่าง AI Overview Blue Link ก็คือตัวลิงก์ธรรมดานะ แล้วก็ Organic Link เนี่ยอาจจะซับซ้อนเกินไปสำหรับผู้ใช้ยุคใหม่ครับ แล้วก็ไม่สามารถแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพกับรูปแบบการค้นหาใหม่ที่ตรงไปตรงมากว่ามาก อย่างเช่น Grok ของ Elon Musk อย่างใน X หรือว่า Twitter ครับ หรือว่า ChatGPT Search ของ OpenAI นะครับ หรือว่า Claude จาก Anthropic แล้วก็ Perplexity นะครับ ซึ่งโมเดลใหม่เนี้ยมีจุดแข็งก็คือการให้คำตอบทันทีในรูปแบบเรียบง่ายครับ แล้วก็ไม่ต้องสแกนหลายลิงก์ถ่ายหน้าจอไปมาให้เสียเวลานะครับ ตรงข้ามกับประสบการณ์การค้นหาของ Google ที่ปัจจุบันยังพยายามรักษารูปแบบเก่าไว้ เพื่อปกป้องรายได้จากการโฆษณานะครับ Monster ยังเตือนเพิ่มเติมว่าแม้ว่ารายได้โฆษณายังโตเนี่ยแต่ว่าความเหนียวแน่นของ User Base อาจถูกลดทอนลงเรื่อยๆนะครับ หากผู้ใช้เนี่ยรู้สึกว่ามีทางเลือกที่ง่ายกว่า แล้วก็ดีกว่าในตลาด แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะค่อยๆกัดกร่อนธุรกิจโมเดลครับที่ Google ใช้ ซึ่งพอมีบทอย่างนี้ขึ้นมาครับ มันก็เป็นกระแสเลยครับ ใครๆที่ลงทุนหุ้นต่างประเทศรวมถึงคนอเมริกันเองอ่ะเขาก็พูดถึงครับ หลายๆช่องเขาก็พูดถึงในบทความนี้นะ ซึ่งก็มีความเห็นแตกต่างกันไปนะ บางคนเขาก็เห็นด้วย แล้วก็บางคนเขาก็ไม่เห็นด้วย อันนี้ผมพูดในแง่ไม่เห็นด้วยไปแล้วนะครับ ส่วนของมันจะมีนักลงทุนที่เขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับหุ้น Google นะ อันเนี้ยเขามาแชร์เพิ่มเติมว่า ไอ้อะไรแบบเนี้ย คือข่าวแบบเนี้ยมันไม่ใช่ข่าวแรกที่มันกระทบกับตัวหุ้น Google นะ คือมันมีมาเรื่อยๆตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้กับกำไร Google มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยอด search ยอดอะไรมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สวนทางกับข่าวลบๆที่หลายๆ สื่อกำลังพยายามให้ว่ามันจะตกยุคมันจะอะไรมันก็มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆประมาณเนี้ยเขาก็มองว่าสิ่งที่ Monster บอกเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่า ผลประกอบการอะไรหลายๆอย่างมันก็สะท้อน แล้วก็ ตัว Google เองอ่ะเขาเองก็ไม่ได้หยุดนิ่งครับเขาไม่ได้หยุดพัฒนาเขาก็มีการสร้าง AI มา แล้วสิ่งที่ Monster บอกว่า AI ของที่มันรวมกับ Search Engine ของ Google น่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ใช้ยากอ่ะ เขาบอกว่านักลงทุนที่เขาถือหุ้น Google นะเขาบอกว่า ในอนาคตอ่ะ Google เขาก็น่าจะปรับให้มันง่ายกว่านี้อยู่แล้วแหละ ตามประสบการณ์ของผู้ใช้แต่ว่ายังคงไม่กินรายได้จากการโฆษณา เขาต้องพัฒนาต่อไปอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาก็มีทีม develop ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยภาพที่ Monster ฉายนะบทความตอนนี้ก็จะเป็นแค่ภาพณวันนี้เท่านั้น ซึ่งมันไม่ได้การันตีว่า Google ในวันข้างหน้ามันจะเป็นภาพนี้เหมือนที่ Monster บอก อันเนี้ยคือฝั่งที่มันมองบวกจากกรณีแบบนี้นะครับนะทีเนี้ยผมจะมาพูดกับคุณแล้วว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักลงทุนไทยที่สนใจกับหุ้น Google อาจจะมีบางคนถือบางคนสนใจหาจังหวะเข้าแบบเนี้ยเราควรจะทำยังไงต่อไปนะครับ คำถามสำคัญนะที่ทุกคนต้องเอามาคิดต่อก็คือ เราควรทำยังไงกับ Google ในวันนี้นะครับ จากมุมมองนักลงทุนน่ะสิ่งหนึ่งที่ชัดก็คือ Google นะครับยังคงมีเงินมีเทคโนโลยีแล้วก็มีผู้ใช้จำนวนมาก และมันก็สอดคล้องกับพฤติกรรมของคน stickiness ไปแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องจับตาต่อนะว่าพวกเขาเนี่ยกล้าปรับตัวแค่ไหน เพราะว่าผลประกอบการเนี่ยมันออกมาดีก็จริงนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคกับคู่แข่งที่ยืดหยุ่นกว่าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภัยเงียบที่กัดกร่อนช้าๆนะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของผลกำไรในไตรมาสหน้านะ แต่ว่ามันเป็นอนาคตของโมเดลธุรกิจที่เคยแข็งแกร่งมากว่า 20 ปีครับ ผมคิดว่า Google เนี่ยเขาต้องเลือกครับระหว่างจะรักษาโมเดลโฆษณาแบบเดิมไว้แบบเหนียวแน่น หรือว่าจะกล้าสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้ใช้ แม้ว่าจะกระทบรายได้ระยะสั้นก็ตามครับ เพราะว่าบางทีบทเรียนจาก eBay เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะว่า อยากให้ลองคิดต่อแล้วก็มาแชร์กันหน่อยครับว่าในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้การที่เป็นเบอร์หนึ่งอย่างเช่น Google เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่จุดจบนะมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มของการถูกท้าทายครับเพื่อนๆมองว่า Google นี่อนาคตมันจะเป็นอะไรยังไงครับก็แชร์บอกได้นะผมกับน้องๆจะได้มาอ่านกันนะครับร่วมพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นแล้วกันนะครับชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe ครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับและพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ได้ไหมนะครับสวัสดีครับผม